ขั้นตอนในการตั้งค่า wifi บอร์ดควบคุม FarmPress รุ่น XS หนึ่ง Channel เตรียมดาวน์โหลดแอป FarmPress ลงบนสมาร์ทโฟน และส่วนของบอร์ดให้ติดตั้งอุปกรณ์ให้ครบ แล้วจึงเริ่มจ่ายไฟเพื่อทำการเปิดเครื่องที่ตัวบอร์ด ให้สังเกตไฟ แอล อี ดี สีฟ้าที่หน้าบอร์ด หากไฟกระพริบสลับกันแบบนี้ แสดงว่าตัวบอร์ดพร้อมให้ทำงานตั้งค่า wifi กับตัวแอปพลิเคชันแล้ว เข้าไปตั้งค่าที่ wifi บนสมาร์ทโฟน ค้นหา wifi เลือกชื่อเครือข่าย ฟาร์มไทยแลนด์ ตามด้วยรุ่นของตัวบอร์ด แล้วจึงกดเชื่อมต่อ จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นเป็นหน้า ยู อาร์ แอล มาให้เลือก ขั้นตอนต่อไปเข้าไปที่ ค้นหาสัญญาณ wifi เลือก wifi เครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ต้องการเชื่อมต่อ ใส่ชื่อ wifi และ password เครือข่ายอินเทอร์เน็ตเข้าไป แล้วกดบันทึก สังเกตไฟ แอล อี ดี สีฟ้าที่บอร์ดจะดับไปเพื่อจับ wifi แล้วกลับมากระพริบรัวๆ แสดงว่าบอร์ดกำลังค้นหา wifi เพื่อเชื่อมต่อ เมื่อไฟ แอล อี ดี สีฟ้าบนบอร์ดติดค้าง แสดงว่าบอร์ดเชื่อมต่อ wifi สำเร็จแล้ว ถือว่าเสร็จสิ้นการตั้งค่า wifi ให้กับบอร์ด FarmPress สามารถเริ่มใช้งาน FarmPress ผ่านแอปได้เลยค่ะ